จี๊ยบของผมนะครับทุกคนครับ ตอนแรกเนี่ยครับทุกคนครับแม่ของผมเนี่ยจะซื้อไก่ไข่ขนาดโตมาเลยนะครับทุกคนครับแต่ผมเนี่ยอยากจะเลี้ยงตั้งแต่ลูกเจี๊ยบมากกว่าครับจะได้เห็นพัฒนาการของน้องเขา สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาทุกคนมารับสมาชิกใหม่นะครับทุกคนครับช่วงนี้เนี่ยครับทุกคนครับผมเนี่ยรับสมาชิกใหม่มาเยอะมากเลยครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็มีสมาชิกใหม่อีกแล้วนะครับทุกคนครับถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะรู้แล้วนะครับว่าสมาชิกใหม่เนี่ยที่ผมจะไปรับมาจะเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับไป ตอนนี้ครับกลับมาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วผมเนี่ยก็เปลี่ยนชุดแล้วครับทุกคนครับกันโควิดติดเสื้อผ้ามานะครับทุกคนครับ แล้วนี่ครับทุกคนครับกล่องสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนครับที่ผมเนี่ยเพิ่งไปรับมาโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมอยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันทายครับว่าสัตว์ชนิดเนี้ย เป็นสัตว์ชนิดไหนครับทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอฟังก่อนนะครับ อือฮึ อ่า ผมฟังแล้วนะครับ สัตว์ชนิดเนี้ยตอนเด็กเนี่ยยังคงเป็นสีเหลืองอยู่นะครับแต่ถ้าโตมาแล้วเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับทุกคนครับ อืม ใหม่อีกทีนึงนะครับทุกคนครับ ฟังจากเสียงแล้วเนี่ยครับทุกคนครับ อืมรู้สึกว่าจะมีประมาณสิบแปดตัวนะครับทุกคนครับ แล้วต่อไป อือหือ ผมได้กลิ่น ขี้ไก่ แล้วก็ ได้กลิ่นว่าถ้าน้องเขาโตมาแล้วเนี่ยจะมีไข่ไก่ออกมาด้วยครับทุกคนครับเออ ต่อไปครับเราเนี่ยจะมาเปิดกล่องเลยครับทุกคนครับ ครับ หายครับทุกคนครับ น้องเขาหายไปไหนครับทุกคนครับ ไม่อยู่สักตัวเลยครับทุกคนครับทิ้งไว้แต่ร่องรอยขี้ไก่ครับทุกคนครับ ผมว่าเราต้องไปตามหากันแล้วครับทุกคนครับไป นี่นะครับทุกคนครับ ไก่ไข่ของผมนะครับทุกคนครับเออ จะว่าไปแล้วตอนนี้ก็มีสีน้ำตาลอยู่นะครับเนี่ยครับทุกคนครับแต่ก็ยังมีสีเหลืองอยู่นิดนึงนะครับทุกคนครับ สงสัยน้องเขาเนี่ยใกล้จะผัดขนแล้วนะครับทุกคนครับ อ่านี่อาหารนะ เอาไปเลยหิวกันไหม พอดีผมเห็นถ้วยน้องเขาเนี่ยเล็กนิดเดียวเดี๋ยวน้องเขาแย่งกันนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไร นี่นะครับทุกคนครับ เอ้ยเอ้ยโอ้ย น้องตัวนี้ตัวจะตกนะครับทุกคนครับ น่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนครับโตมาเนี่ยจังสวยแล้วหล่อขนาดไหนครับทุกคนนะครับ อ่ะๆกินอาหารไปก่อนนะ นี่นะครับทุกคนครับลูกเจี๊ยบของผมนะครับทุกคนครับ ตอนแรกเนี่ยครับทุกคนครับแม่ของผมเนี่ยจะซื้อไก่ไข่ขนาดโตมาเลยนะครับทุกคนครับแต่ผมเนี่ยอยากจะเลี้ยงตั้งแต่ลูกเจี๊ยบมากกว่าครับจะได้เห็นพัฒนาการของน้องเขาเออ ตัวนี้ง่วงเหรอจ๊ะสงสัยน้องเขาตัวนี้น่าง่วงครับเอาหัวผาดเชียวครับทุกคนครับ ง่วงใช่ไหม อืม อีกประมาณสักห้าถึงเจ็ดเดือนนะครับน้องเขาเนี่ยก็น่าจะออกไข่ให้ผมเนี่ยได้กินแล้วนะครับทุกคนครับ ดูสิครับทุกคนครับกินกันใหญ่เลยครับกินตั้งนานก็ยังไม่เสร็จเลยครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมว่าผมเนี่ยจะให้น้องทั้งสามตัวนี้พร้อมกับเพื่อนๆของเขาเนี่ยไปดูงานในอนาคตของน้องเขานะครับว่า ในอนาคตเนี่ยน้องเขาเนี่ยต้องทำงานอะไรนะครับทุกคนครับ อ่ะเอาไปแบ่งให้ตัวอื่นกินบ้างดีกว่า เห็นไหมครับทุกคนครับอยู่กันเป็นฝูง น่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนครับ บางตัวก็กินอาหารบาง ตัวเนี่ยก็เดินเล่นนะครับทุกคนครับบางตัวเนี่ยก็จะหลับนะครับทุกคนครับ สาเหตุที่น้องเขาเนี่ยจะต้องอยู่ในกรงนกนะครับเพราะว่าถ้าผมเนี่ยให้น้องเขาเนี่ยเดินเล่นไปตลอดเหมือนกับน้องเป็ดนะครับ ก็เสี่ยงต่อการโดนแมวกินนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะบอกหน้าที่ของน้องเขาให้ฟังนะครับว่าน้องเขาเนี่ยต้องทำยังไงนะครับทุกคนครับ อ่ะหนูๆทั้งหลายดูไว้นะ โตมาเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เหมือนพี่ทั้งสามคนนี้นะนั่นก็คือหน้าที่ในการออกไข่หรือใครที่เป็นตัวผู้เนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการเป็นพ่อพันธุ์นะจ๊ะโอเคไหมครับ ทุกครั้งนะครับผมเนี่ยก็จะมาเก็บไข่ไก่นะครับทุกคนครับ แล้วทุกวันเนี่ยก็จะมีไข่ประมาณ สองถึงสาม ฟองครับถ้าโชคดีก็สามฟองถ้าโชคร้ายก็สองฟองครับหรือไม่ได้เลย ที่ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตากล้องเก็บไปหมดแล้วนะครับทุกคนครับ โอเคนะครับทุกคนครับเดี๋ยวมาดูไข่ไก่วันนี้บ้างเลยดีกว่านะครับ ฮะ อะไรครับเนี่ย ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้ไข่ไก่อยู่สี่ฟองเลยครับโชคดีมากๆเลยนะครับทุกคนครับอย่างนี้นะครับต้องให้รางวัลไก่ไข่ซะหน่อยแล้วครับทุกคนครับ เอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อผมลืมไปครับทุกคนครับ เมื่อวานเนี่ยครับผมไปทำธุระมาแล้วก็ลืมเก็บไข่ไก่ครับเลยมีอยู่สี่ฟองเพราะฉะนั้น ไม่ได้รางวัลนะอดไป น่าสงสารนะครับทุกคนครับ ไข่ไก่สี่ฟองวันนี้นะครับผมว่า น่าจะทำไข่เจียวกินดีนะครับทุกคนนะครับ ผมว่าครับฟองนี้น่าจะเพิ่งออกมาใหม่ๆครับเพราะว่ากำลังอุ่นๆอยู่เลยนะครับทุกคนนะครับ อุ่นมากครับทุกคนครับโอเคเอาไปเก็บเลย โอเคครับไปชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย